World Update.
ค่ะ ที่อินโดนีเซียนะคะ ตอนนี้มีวงประชุมวงหนึ่งน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่ารวมบรรดานักคิดนักเศรษฐศาสตร์ นักวิชาการนะคะ อดีตรัฐมนตรีไปรวมกันอยู่ที่นั่นนะคะ เพราะว่ามีเวทีที่เรียกว่า Asia X นะคะ แล้วก็คำว่า X เนี่ยเป็นเครื่องหมาย X นะคะ แล้วก็ Change ที่แปลว่าเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่รวมคำเป็น Asia Exchange 2025 นะคะ ก็เหมือนกับจะบอกว่าจริงๆเราก็สามารถแลกเปลี่ยนอะไรกันได้ก็เป็นการเล่นคำ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
อือฮึ
เพราะว่าเป็นเวทีที่พูดเยอะมากเรื่องของภาษีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะคุณกนิกา ประเด็นนี้เนี่ยมัน ถูกพูดคุยก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าในทรัมป์เนี่ยจนถึงขณะนี้แม้จะ น้ำหนักตอนนี้คนไปให้ความสนใจที่ตัวเขาเนี่ยพยายามจะ อยากได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพใช่ไหมคุณกนิกาเขาก็จะพยายามไปพูดเรื่องสงครามแต่อีกขาเนี่ยเขาไม่หยุดเรื่องของภาษีการค้าแน่ๆนะคะเพราะว่ามันนำเงินเข้ากระเป๋าแบบง่ายๆเลยและตัวเขาก็พูดมาตลอดว่าโอ้เขารักภาษีมากๆเลยนะคะคือแทบไม่ต้องหยิบอาวุธขึ้นมาเลยแต่ก็กดดันนานาประเทศได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอยู่
อือฮึ
2-3 ประเด็นนะคะที่มีการ พูดถึงในเวทีครั้งนี้ เวทีที่ อินโดนีเซียเนี่ยบรรดานักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์พูดตรงกันว่า อาเซียนของเราเนี่ยโดยเฉพาะเอเชียเนี่ยปรากฏว่าเป็นประเทศที่ถูกทรัมป์เล่นงานทางภาษีเนี่ยไม่เบาเลยนะคะไล่ไปตั้งแต่10%นะคะจนกระทั่งไล่ไปถึง50% 10%ที่เราทราบต่ำสุดแล้วก็คือสิงคโปร์แต่ว่าเป็นประเทศที่บ่นหนักที่สุดเลยเรื่องว่าต้องเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็อินเดียโดนหนักสุด50%อย่างที่เราติดตามข่าวกันข้อเสนอเนี่ยมันมีการพูดถึง ภูมิภาคตอนแรกเอางี้ก่อนพูดถึงประเทศไทยมีการพูดถึงประเทศไทยด้วยมีการพูดถึงอินโดนีเซียแล้วก็พูดถึงมาเลเซียบอก3ประเทศเนี้ยที่อยู่ในชาติอาเซียนเนี่ย เป็นตัวอย่างให้เห็นเลยว่าถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนแปลงนะ3ประเทศเนี้ยทำให้เห็นแล้วว่าตกอยู่ในกับดักรายได้ประเทศปานกลางที่เราเรียกกันว่า middle income trap นะคะคำนี้เราได้ยินกันมาบ่อยมากว่าแบบเป็นประเทศที่ ไม่ได้รวยสักทีแต่ก็ไม่ได้อยู่ในประเทศที่ยากจนจนนั้นได้รับเงินช่วยเหลือมันนั้นก็ติดอยู่ตรงกลาง3ประเทศนี้เป็นลักษณะนี้นะคะแล้วในที่ประชุมเนี่ยก็มี การเสนอบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องเริ่มสร้างสิ่งที่เรียกว่าห่วงโซ่อุปทานของเราเองที่ก็เรียกกันว่า สร้าง supply chain ของเราเองก็หมายความว่าเราต้องมี เศรษฐกิจมีอุตสาหกรรมของเรา และเราก็เชื่อมกันเองในภูมิภาค เพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราโดนตัดขาดอย่างที่สหรัฐทำเนี่ย
อือฮึ
มันไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเสนอคือเรียกว่าการสร้างความร่วมมือข้ามภูมิภาคทางการค้า
ค่ะ
หรือที่เรียกว่า supply chain แบบ intra regional trade มันเป็นยังไง มันเป็นห่วงโซ่อุปทานที่อาเซียน เอเชียใต้นะคะ อันนี้เขาพูดถึงเอเชียใต้พวกอินเดีย พวกบังคลาเทศอะไรนะฮะ แล้วก็ค่อยไปเอเชียตะวันออก บอกว่าสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่จะทำให้เป็นอนาคตของเอเชียอย่างแท้จริงนะคะ โดยที่จะต้องนำเทคโนโลยีมาเป็นตัวนำแล้วก็ต้องนำเรื่องของการค้าขาย และที่สำคัญคือคุณต้องแลกเปลี่ยนกันเองด้วยนะคะ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปโฟกัส สนใจเหมือนที่ผู้นำสิงคโปร์เคยพูดบอกโอ้โหไม่น่าเชื่อว่า ชาติในอาเซียนเนี่ยรู้จัก อเมริกายุโรปมากกว่าเพื่อนบ้านเรากันเองอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของอินโดนีเซียท่านหนึ่ง ชื่อว่าหมายชื่อเหมือน นายกประธานาธิบดีตัวเองนะฮะชื่อบัมบังโบรโจเนโกโรนะคะคนนี้เป็นหนึ่งในผู้ขึ้นเวทีอดีตรัฐมนตรีคลังเขาบอกเลยบอกว่าเนี่ยมันเหมือน wake up call อ่ะเหมือนการเตือนพวกเราทั้งภูมิภาคเลยเรื่องภาษีของสหรัฐอเมริกา คือแต่ก่อนเนี่ยอุ้ยเราไม่ต้องคิดเลยว่าจะค้าขายกับเอเชียด้วยกันนะคะ จะเป็นการเงินเศรษฐกิจ เราไม่ต้องสนใจเลย เพราะว่าเราต่างมีคู่ค้าอยู่ใน ยุโรปอยู่ในอเมริกาเหนือ ที่ไหนก็ตามที่ไม่มีประเด็นเราไปหมดเลย แต่ตอนนี้ตลาดที่ใหญ่ที่สุดของเราเขาได้มาปกป้องตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องไปกลับหันมามองนะบัมบังบอกว่าเราต้องกลับมามองสิ่งที่เรามี โดยบอกเลยนะคะบอกว่า เวทีที่เราคุยกัน3วันเนี่ยเราจะต้องนำนัก เรียกว่านักออกแบบนโยบายนะคะ แล้วก็องค์กรต่างๆ มาคุยกันว่าเราจะเดินไปทางไหนกันแน่ อีกคนหนึ่งนะคะ มาจากอินเดีย คนนี้อมิตาบคานเขาเคยเป็น เรียกว่าเป็นกลุ่ม G20 ที่เขาไปประชุมบ่อยๆเนอะคุณกนิกา
อือฮึ ค่ะ
เขาก็เสนอค่ะบอกว่าอย่างนี้ บอกว่า ตอนนี้ เราต้องดูว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเป็นสัดส่วน14%ของการค้าระดับโลก เพราะฉะนั้นประเทศใหญ่ๆอย่างเราเนี่ยก็พอนะ ถ้าเรามาร่วมมือกัน ตัวแทนจากอินเดียบอกว่าเริ่มจากจีน อินเดีย เกาหลี ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย 5 ประเทศใหญ่ในเอเชียก่อน ถ้าเราเริ่มตรงนี้เนี่ย อย่างเช่นจีน คุณก็ผลักดัน ด้าน การผลิตพวก manufacturing อย่างที่เห็นกันอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็มุ่งไปที่การเติบโตสีเขียวสิ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้จีนเนี่ยเป็นศูนย์กลางของพวกโซลาร์เซลล์พวกแบตเตอรี่ที่เป็นการผลิต แล้วก็พวกแร่หายากทั้งหลาย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อินเดียเองเนี่ยก็หันมาทางการให้บริการ เขาก็บอกนะคะบอกว่า อมิตาภบอกว่าถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะเคยทำงานอยู่ในการปฏิวัติ นโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจการสร้างสรรค์อะไรมากมายในอินเดียเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าเอาเข้าจริงเรากระโดดได้เลยนะเหมือนที่ตอนนี้เขาพยายามจะพูดคำว่าอะไรนะเหมือนกับ
อือหือ
leapfrog ใช่ไหมคือก้าวกระโดดมาเลยเรามีเทคโนโลยีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดูสิ
ใช่ค่ะ
หาว่าผมไม่มีตัวอย่างคุณไปดูสิงคโปร์ประเทศเดียวเนี่ยเวลามาที่อินเดียนะคะอันนี้ฉันว่าน่าสนใจเพราะประเทศไทยเนี่ยโอ้เรามุ่งมั่นที่จะไปอินเดียมาตลอดนะช่วงหลังๆเนี่ยนะคะเขาบอกสิงคโปร์เนี่ยกลายมาเป็นเงินลงทุนที่ยิ่งใหญ่มากๆตอนนี้ใหญ่สุดในอินเดียไปซะแล้วแล้วก็วิ่งแซงการลงทุนจากยุโรปและสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำกลายเป็นว่า
อือหือ อืม
50% อ่ะ ของการลงทุนในเอเชียเรายังสามารถมีโอกาสสร้างสิ่งที่เรียกว่า เมื่อวานคุณกนิกาเพิ่งพูดเนาะเรื่องพลังงานสีเขียวเรื่องการเติบโตที่ยั่งยืนใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วก็สินค้าที่มันแสดงถึงความยั่งยืนที่ตลาดโลกกำลังต้องการค่ะ
ใช่ค่ะใช่เนี่ยแหละเขาบอกว่า ตัวแทนอินเดียบอกว่าผมทำงานมาหลายที่แล้วผมมอง มีแต่โอกาสเต็มไปหมดเลยนะแล้วเราก็สร้างเมืองนะคะการขยายตัวเมืองที่ผลักการเติบโตผลักนวัตกรรมการพัฒนาแล้วก็วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งอันนี้แน่นอนจีนอินเดียเขามีนวัตกรรมใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะและอันนี้เขาก็เลยสรุปนะบอกว่าผมคิดว่านะคะเราต้อง มาเริ่มขออภัยมีศาสตราจารย์อีกท่านหนึ่งจากบังคลาเทศนะคะอาจารย์เนี่ยบอกว่า เราควรจะต้องมาพูดถึงการ ปรับโครงสร้างความร่วมมือเราช่วยเหลือกันสินะคะอย่างที่บอกว่าตอนนี้อันตรายมากๆเลยนะคะเขาพูดถึงไทยอินโดมาเลที่บอกไว้แต่เขาบอกว่าถ้าเรามาสร้างคุณค่าห่วงโซ่ร่วมกันนะเอาเริ่มจากอาเซียนก่อนนะเริ่มจากอาเซียนเสร็จแล้วอาเซียนเชื่อมมาเอเชียใต้แล้วก็เชื่อมมาเอเชียตะวันออกแล้วก็ไปในเอเชียด้วยกันนี่แหละนะคะอีกหน่อยเนี่ยเราก็จะเติบโตไปเหมือนญี่ปุ่นเกาหลีนะคะแล้วก็มันจะสามารถที่ทำให้เราเนี่ย
อือหือ อือหือ
<coughs> พ้นอันตรายจากการกดดันของ บรรดาประเทศยักษ์ใหญ่เพราะว่าเราสามารถเรียนรู้จากบรรดาประเทศยุโรปตะวันออกก็ได้นะคะจะเห็นได้เลยปี 1990ผ่านมา30ปีเป็นยังไงประเทศเอเชียตะวันออกพอเขารวมกันอย่างเป็นบล็อก
ค่ะ
economic bloc เสร็จแล้วกลายมาเป็นประเทศ
อือหือ
รายได้สูงขึ้นมาเลยค่ะคุณกนิกาค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องเด่นเรื่องแรกค่ะ